ทริปยุโรปวันที่ สิบสาม เก็บ เจ็ด แลนด์มาร์ค Geneva ก่อนไป Paris วันนี้เราจะไป Geneva กัน เรากินข้าวเช้าก่อนออกจากโรงแรม เรานั่งรถบัสจากโรงแรมเพื่อไปยังสถานีรถไฟเซอร์แมทเพื่อไปยังเมือง Geneva และแล้วเราก็มาถึง Geneva เราเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ก่อน จากนั้นก็เดินทางเข้าไปเที่ยวในตัวเมือง จุดแรกที่เราไปคือศูนย์กลางขององค์กรสหประชาชาติ ยู เอ็น ซึ่งข้างหน้าจะมีเก้าอี้ไม้ยักษ์ขาขาดหนึ่งข้างตั้งอยู่ จากนั้นเราก็เดินทางไปกันต่อที่ LakeGeneva ซึ่งเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ของเมือง เดินมาอีกหน่อย เราก็จะเจอกับน้ำพุสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คประจำ Geneva จากนั้นเราก็เดินกลับเข้ามาในเมือง เพื่อที่จะไปยังโบสถ์เซนต์ปีแอร์ ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ของเมือง Geneva จากนั้นเราก็เดินทางไปกันต่อที่ถนนต้นเกาลัด ซึ่งเป็นจุดพักผ่อนยอดนิยมของชาวเมือง และต่อมาเราก็เดินทางไปยัง Reformation Wall แลนด์มาร์คสุดท้ายของเมือง Geneva แล้วเราก็เดินเล่นในเมืองต่ออีกสักพัก ช่วงเย็นเราก็กลับมาขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางไปยัง Paris ประเทศฝรั่งเศส และแล้วเราก็มาถึง Paris เราเรียกรถมารับเพื่อเดินทางไปยังโรงแรม